สมัยนี้พฤติกรรมการเล่นเกมของคนรุ่นใหม่และเกมเมอร์ได้เปลี่ยนมาเล่นในโทรศัพท์มากขึ้นแล้วครับ เนื่องจากคนเราต้องเดินทางมากขึ้น แต่เล่นในมือถือก็ไม่สามารถเล่นได้ถนัดสักเท่าไหร่ จนได้มีการคิดค้นจอยเกมสำหรับมือถือ เพื่อเพิ่มอรรถรสและควบคุมเกมได้ดั่งใจมากกว่าเดิม วันนี้รายการเช็คก่อนซื้อจะแนะนำทุกท่านไปรู้จักกับ 6 จอยเกมมือถือสุดเจ๋ง ซึ่งได้คัดเลือกมาให้เฉพาะรุ่นที่ราคาไม่แพงไม่ถึง 1,000 บาท และค่อนข้างได้รับความนิยม อีกทั้งยังหาซื้อในประเทศไทยได้ไม่ยากอีกด้วย IPEGA PG-9037 จอยเกมมือถือที่มีรูปทรงเหมือนจอยของ Xbox One ที่รองรับตั้งแต่ Android 2.3.3 ขึ้นไป และ iOS 4.3 ขึ้นไป บริเวณตรงกลางจอยมีแท่งสำหรับหนีบมือถือ หนีบมือถือได้ใหญ่สุดประมาณ 6 นิ้วครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธภายในกล่อง มีสาย USB สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ การชาร์จแบต1ครั้งสามารถใช้ได้นานสุด 20 ชั่วโมงครับ DOBE Ti-465 รองรับ Android 3.2 และ iOS 4.3 ขึ้นไปครับ และยังใช้กับคอมพิวเตอร์เวอร์ชันตั้งแต่ Windows XP ขึ้นไปกับ Android TV ได้อีกด้วย รูปแบบจอยเหมือนกับ PlayStation ตัวจอยเป็นผิวมันเงา กลางจอยมีแท่งสำหรับหนีบมือถือ และถอดออกมาเป็นขาตั้งมือถือได้ครับ สามารถหนีบมือถือได้ใหญ่สุดประมาณ 6 นิ้ว เชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธ Fling Mini Joystick รุ่นนี้พิเศษกำลังเป็นที่นิยมมากครับ ในแนวเกมประเภท MOBA เป็นปุ่มสำหรับแปะบนหน้าจอมือถือ เพื่อใช้เป็นก้านอนาล็อก ช่วยให้บังคับได้ถนัดมากขึ้น ใช้วิธีติดบนหน้าจอแบบตัวดูดสุญญากาศ ถอดออกง่าย ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก แต่ถ้าใช้กับมือถือหน้าจอเล็กๆ อาจจะรู้สึกเกะกะบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะมันจะบังหน้าจอไปพอสมควร Xiaomi Mi Bluetooth Gamepad จอยไร้สายจากแบรนด์ Xiaomi สามารถใช้ได้ทั้ง Android แท็บเล็ต PC และเครื่องเกมคอนโซลต่างๆ รวมทั้งอุปกรณ์ของ Xiaomi อีกด้วยครับ เสียดายที่ไม่รองรับ iOS ส่วนปุ่มบนจอยจะคล้ายๆกับจอยของ Xbox และยังใช้งานได้นานถึง 80 ชั่วโมงเลยทีเดียว โดยใช้แค่ถ่านขนาด AA จำนวน 2 ก้อนเท่านั้น GEN Game S5 จอยเกมสำหรับมือถือ Android 4.0 ขึ้นไป ส่วน iOS ต้อง jailbreak ก่อนนะครับ รูปทรงปุ่มคล้ายกับจอย PlayStation มีข้อดีคือนอกจากจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้ว ยังสามารถเสียบสาย USB เพื่อเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย ที่ตัวจอยไม่มีที่หนีบมือถือมาให้ ถ้าต้องการใช้ก็ต้องซื้อแยกครับ ส่วนการชาร์จแบต1ครั้งสามารถใช้ได้นานถึง 10 ชั่วโมง ตัวสุดท้ายครับกับ Mocute Gamepad จอยที่ใช้ได้กับทั้ง Android 3.2 ขึ้นไปและ iOS 7.0 ขึ้นไป ยังใช้งานได้กับ PC และ Smart TV อีกด้วย ส่วนลักษณะจอยจะคล้ายกับจอยตระกูล Xbox ใช้การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเท่านั้น ตรงกลางจอยมีแท่งสำหรับหนีบมือถือ โดยหนีบมือถือได้ใหญ่สุดประมาณ 5.5 นิ้ว ส่วนแบตเตอรี่นั้นใช้ได้มากกว่า 40 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ สำหรับจอยเกมมือถือทั้ง 6 รุ่นที่แนะนำกันไปนั้น แต่ละรุ่นก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป ใครที่กำลังมองหาจอยแบบไหนก็ต้องเลือกให้ถูกกับความต้องการมากที่สุดครับ เพื่ออรรถรสในการเล่นเกม และควบคุมเกมให้ได้ดั่งใจมากกว่าเดิมสำหรับราคาที่ลงไว้เป็นราคาประมาณเท่านั้นนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับร้านที่จำหน่าย สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวได้แบบเต็มๆที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ